จบเรื่องคารูโซนะครับก็มาต่อกันเนาะน่าจะเป็น EP สุดท้ายของบทที่ 1 แล้วนะครับ ข้อแตกต่างและวิธีการทำงานก็คือข้อแตกต่างและวิธีการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกนั่นแหละนะครับจิตสำนึกเป็นเหมือนกัปตันที่คอยควบคุมทิศทางของเรือหน้าที่ของเขาคือนำพาทุกคนไปถึงจุดหมายและคอยสั่งการลูกเรือในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆโดยเฉพาะลูกเรือที่ต้องทำงานในห้องเครื่องที่ไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรเลยพวกเขามีหน้าที่ทำตามคำสั่งอย่างเดียวต่อให้กัปตันสั่งให้พวกเขาพาเรือไปเกยหินโสโครกพวกเขาก็จะทำเพราะกัปตันมีอำนาจในการสั่งการและบนเรือกัปตันมีอำนาจสูงสุดจิตสำนึกคือกัปตันเรือชีวิตของคุณที่คอยควบคุมทุกอย่างตั้งแต่สุขภาพร่างกายสภาพแวดล้อมรอบตัวรวมไปถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตส่วนจิตใต้สำนึกคือลูกเรือที่คอยรับคำสั่งโดยคำสั่งที่จะเกิดผลลัพธ์คือสิ่งที่จิตสำนึกเชื่อและยอมรับว่าเป็นความจริงทุกครั้งที่คุณพูดว่าไม่มีปัญญาหรอกหรือทำไม่ได้หรอกหรือไม่มีปัญญาซื้อหรอกจิตใต้สำนึกของคุณจะเชื่อในคำพูดนั้นและทำทุกวิถีทางเพื่อให้สิ่งที่คุณพูดเป็นความจริงตราบใดที่คุณยังดึงดันที่จะพูดว่าฉันซื้อรถคันนั้นไม่ไหวหรอกฉันไม่มีปัญญาไปเที่ยวยุโรปหรอกบ้านหลังนั้นมันไกลเกินเอื้อมขอให้มั่นใจไว้ได้เลยว่าจิตใต้สำนึกจะทำตามคำสั่งและทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณในชีวิตจะเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการที่ขาดแคลนตามที่คุณต้องการ คริสต์มาสปีที่แล้วนักศึกษามหาวิทยาลัยหน้าตาสะสวยคนหนึ่งยืนเกาะหน้าต่างร้านค้ามองกระเป๋าเดินทางที่แลดูแพงใบหนึ่งเธอกำลังวางแผนเดินทางกลับบ้านช่วงหยุดยาวและขณะที่ยืนมองกระเป๋าใบนั้นเธอเกือบที่จะพูดว่าฉันคงไม่มีปัญญาซื้อกระเป๋าเดินทางใบนี้แต่แล้วจู่ๆเธอก็ระลึกถึงสิ่งที่ได้ยินในห้องเรียนของผมได้ที่บอกว่าห้ามพูดประโยคลบๆที่บั่นทอนตัวเองเด็ดขาดถ้าเผลอพูดไปแล้วอย่าให้จบประโยคจงรีบแก้ไขคำพูดตัวเองเสียและเรื่องมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตเธอจึงเปลี่ยนเป็นพูดออกมาว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของฉันจู่ๆมันก็ลดราคาฉันซื้อมันในใจแล้วและจิตใต้สำนึกทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้รับมันคืนนั้นเวลา 2 ทุ่มคู่หมั้นของเธอเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งมันเป็นใบเดียวกับที่เธอยืนมองและซื้อมันในใจแล้วเมื่อตอน 10 โมงเช้าของวันเดียวกันเธอเติมความคิดที่มีพลังของความหวังลงไปในจิตและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจิตใต้สำนึกซึ่งรู้อยู่แล้วว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้เธอได้รับในสิ่งที่ต้องการภายหลังเธอเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังและบอกผมว่าตอนนั้นหนูไม่มีเงินที่จะซื้อกระเป๋าใบนั้นหรอกแต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าจะหาเงินและทุกอย่างที่ต้องการได้จากที่ไหนที่แห่งนั้นคือคลังมหาสมบัติที่ไม่มีวันสิ้นสุดที่อยู่ภายในตัวของหนูอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะช่วยให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นคือเมื่อคุณพูดว่าฉันไม่ชอบเห็ดหลังจากนั้นคุณจะพบว่าเห็ดจะมาในรูปแบบของซอสหรือในสภาพที่ดูไม่รู้ว่าเป็นเห็ดแทน นั่นเป็นเพราะจิตใต้สำนึกบอกว่ากัปตันไม่ชอบเห็ด จิตสำนึกไม่ชอบเห็ด ดังนั้นเลยทำทุกอย่างให้เห็ดดูไม่เหมือนเห็ดแทน เพราะกัปตันไม่ได้บอกว่าไม่ชอบกินหรือไม่ชอบอะไร ในเมื่อไม่ชอบก็ไม่ต้องเห็นอย่างเดียวก็แล้วกัน มันเป็นตัวอย่างที่ตลก แต่อธิบายถึงความแตกต่างของจิตสำนึก และจิตใต้สำนึกได้ดีมาก จิตใต้สำนึกของคุณทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อทำตามคำสั่งที่เกิดจากอุปนิสัยความคิดของคุณ จิตใต้สำนึกของเธอตอบสนองอย่างไร ผู้หญิงคนหนึ่งเขียนจดหมายมาหาผมเมื่อหลายเดือนก่อนบอกว่า ฉันเป็นแม่ม่ายอายุ 75 ปีที่อยู่ตัวคนเดียวด้วยเงินบำนาญ ฉันได้ยินคุณพูดถึงพลังของจิตใต้สำนึก และมีตอนหนึ่งคุณบอกว่าไอเดียหรือความคิดสามารถส่งผ่านไปถึงจิตใต้สำนึกได้ด้วยศรัทธาความคาดหวังและการตอกย้ำ ฉันเริ่มพูดสิ่งที่ต้องการย้ำๆและใส่ความรู้สึกลงไปด้วยว่าฉันเป็นที่ต้องการ ฉันมั่งคั่ง และฉันแต่งงานอย่างมีความสุขกับผู้ชายที่ใจดี น่ารัก และเคร่งศาสนา ฉันทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องทุกวัน วันละหลายๆ ครั้ง เป็นเวลา 2 อาทิตย์ แล้ววันหนึ่งที่ร้านขายยา มีคนแนะนำให้ฉันรู้จักกับเภสัชกรที่เกษียณแล้วคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ใจดี น่ารัก มีความเข้าอกเข้าใจ และเคร่งศาสนา เขาคือทุกอย่างที่ฉันร้องขอ ภายใน1สัปดาห์หลังจากนั้น เขาขอฉันแต่งงาน และตอนนี้เรากำลังทัวร์ฮันนีมูนที่ยุโรปอยู่ ฉันรู้ว่าตัวรู้ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของฉันนำพาเราสองคนให้มาเจอกันตามที่เบื้องบนจัดสรร ผู้หญิงคนนี้ค้นพบคลังสมบัติที่อยู่ภายในจิตของเธอ ตอนที่เธอไม่มีอะไร เธออธิษฐานด้วยหัวใจและความรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว และทุกสิ่งที่เธอพูดซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกที่พร้อมทำตามคำสั่งของเธออย่างสมบูรณ์แบบ วินาทีที่เธอชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร จิตใต้สำนึกของเธอก็นำสิ่งที่เธอต้องการมาให้ผ่านกฎแห่งแรงดึงดูด จิตเดิมแท้ของเธอที่เต็มไปด้วยปัญญาและตัวรู้ คือสิ่งที่นำพาทั้งสองคนมาเจอกันตามที่เบื้องบนจัดสรร ดังนั้นจงเริ่มเสียตั้งแต่วันนี้ เริ่มคิดถึงแต่สิ่งที่ดี เริ่มคิดถึงสิ่งที่เป็นความจริง คิดถึงอะไรก็ได้ที่ยกระดับจิตใจของตัวเอง จบไปนะครับสำหรับ EP ที่1นะจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้นะครับเขาจะมีไฮไลท์สำคัญประจำบทด้วยเนาะในตอนท้ายแต่ว่า ผมไม่อ่านแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาเป็นสรุปแล้วก็เป็นโพสต์ให้ดีกว่าเนาะก็อ่านให้ฟังเฉพาะตัวที่เป็นตัวบทส่วนตัวสรุปเนี่ยนะเดี๋ยวโพสต์ให้ที่หลังนะครับเป็นเขียนให้เนาะโอเคนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับสำหรับบทที่1เนาะซัดกันไปหลาย EP เลยนะตั้งแต่หน้าปกมาจนถึงตอนนี้ก็9 EP เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้านะครับจะขึ้นบทที่2และเรื่องของจิตทำงานอย่างไรนะครับหวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ